ผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่า นี่ถ้ายังนั่งอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ได้เป็นหวัดเอาหรอก การพบเจอกันครั้งนี้ของเรา ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป ก็ได้โปรดอย่ามายุ่งกับฉันเลยค่ะ จะเป็นดั่งตัวจุดชนวนที่ได้เปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปตลอดกาล มนตราแห่งสายสัมพันธ์กับงานราตรีศักดิ์สิทธิ์ หรือชื่อย่อว่า ถ้าเป็นผมผมก็คงจะเรียกมันว่าค่ำคืนแห่งรอยแผลและความเจ็บปวด ถ้าถามว่าทำไมถึงชื่ออย่างนี้น่ะหรอ เดี๋ยวดูไปพวกคุณก็จะเข้าใจกันเองนั่นแหละ เอาเป็นว่านี่ก็คือเกมที่จะเล่าเรื่องราวของนางเอก ผู้ซึ่งครอบครองพลังศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นพลังที่ช่วยเปิดประตูให้สามัญชนอย่างเธอนั้น สามารถก้าวเข้ามาสู่สถาบันเวทมนต์ของราชวงศ์ได้ อะแต่ผมบอกไปหรือยังนะว่ามันเป็นเกมจีบหนุ่มน่ะ เอาเถอะเกิดมาขนาดนี้แล้ว ก็ตามสไตล์เกมจีบหนุ่มเลย เราแค่ต้องสร้างความสัมพันธ์แล้วก็พิชิตใจเหล่าราชวงศ์แล้วก็พวกขุนนางในโรงเรียนนี้ เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่มีแต่พวกชนชั้นสูงเท่านั้นที่สามารถเข้าเรียนได้ แล้ววิธีจบเกมนั้นก็ง่ายๆ ก็แค่ช่วยกันเอาชนะ last boss แล้วก็ลงเอยกับใครสักคนที่เป็นเป้าหมายในการจีบของเรา แม้จะเป็นเกมจีบหนุ่มสไตล์ RPG ที่มีธีมระบบชนชั้นขุนนางรวยจนเข้ามาเกี่ยว แต่เกมนี้นั้นกลับเป็นที่โด่งดังและรู้จักกันอย่างกว้างขวาง ในด้านของเกมโศกนาฏกรรมความหดหู่ซะงั้น สาเหตุก็คงมาจากฉากจบแบบ bad ending ของฟีเน่ ซึ่งการเข้าสู่ route นี้ต้องอาศัยเงื่อนไขที่นางเอกนั้นจะต้องไม่ทำให้ค่าความรักหรือค่าความสัมพันธ์กับใครก็ตาม ถึงระดับที่กำหนดเอาไว้ และเมื่อขึ้นชั้นปีที่ 2 เธอนั้นก็จะต้องมีค่าความสัมพันธ์กับเพื่อนต่ำเอามากๆเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เธอครอบครองอยู่นั้น ในเกมถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเวทมนต์ดำอันน่ารังเกียจ ตัวเธอก็เลยต้องคอยทนทุกข์ทรมานการโดนกลั่นแกล้งอย่างหนักมาโดยตลอดจนสุดท้ายแล้วเธอก็ถูกบีบบังคับให้ลาออก และฟีเน่เองก็ได้หายตัวไปในค่ำคืนคืนนั้น แม้สถานการณ์จะดูน่าหดหู่ใจแบบนี้ แต่หลายคนนั้นก็เรียกฉากจบ route นี้ว่าเป็นฉากจบที่แท้จริงอีกด้วย และตัวผมนั้นมีชื่อว่าแอช เลเบน <sighs> ง่ายๆเลยนะ ตัวผมก็คือคนญี่ปุ่นที่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีแห่งนี้นี่เอง ตอนผมอายุได้ประมาณ 10 ขวบนั้น ตัวผมได้เที่ยวหาพวกแผนที่แล้วก็หนังสือ เพื่อจะเอามาใช้อ้างอิงในการใช้ลง dungeon ในอนาคต โห อยากจะลองไปสำรวจ dungeon สักครั้งจัง พวก monster เองก็หน้าตาประมาณนี้สินะ อย่างเจ้าตัวนี้เองก็ดูเหมือนว่ามันจะอ่อนแอต่อน้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับสามารถเอาชนะได้ง่ายด้วยการโจมตีทางกายภาพซะงั้น หืม เดี๋ยวนะ ว่าแต่แล้วเรารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงกันน่ะ อะอยู่ๆความทรงจำของชาติก่อนก็ค่อยๆไหลเข้ามา เราจำได้ว่าเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อน พอมานั่งลองนึกๆดู แล้วอ้างอิงจากความทรงจำในชาติก่อนของผมแล้ว ผมก็พบว่าตระกูลเลเบนที่ผมได้กลับมาเกิดใหม่นั้น เป็นตระกูลบารอนเนส ซึ่งเป็นตระกูลขุนนางที่มีอันดับต่ำที่สุด ผมในฐานะลูกชายคนที่สองของตระกูล ตำแหน่งของผมนั้นต่ำต้อยที่สุด ทั้งในสายตาของชนชั้นสูงและครอบครัวของผมเองนั้น ตัวผมนั้นต่ำต้อยเสียยิ่งกว่าตัวประกอบซะอีก แต่เอาเถอะ แบบนี้ก็ถือว่าโชคดีไปอีกแบบแหละนะ เพราะตัวผมนั้นไม่ได้เป็นผู้สืบทอดตระกูลต่อ ก็เลยทำให้มีอิสระเสรีมากมาย ดังเช่นที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่ถ้าให้พูดกันตามตรง มันก็มีจุดที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัวเกมหลักอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือตัวละครแอสเลเบนของผมนั้น ไม่เคยมีตัวตนอยู่ในเกมเกมนี้มาก่อน แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าเลยก็คือ สิ่งเดียวที่ผมนั้นจำไม่ได้ก็คือใบหน้าของนางเอก ซึ่งเป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดของเกมเกมนี้ และนั่นก็ทำให้ตัวผมนั้นไม่รู้เลยว่าโลกใบนี้กำลังมุ่งหน้าไปในทางรูทไหนกันแน่ อีกอย่างเดิมทีฟีเน่น่ะมีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจเลย แต่ก็เพราะตัวผมนั้นได้เห็นพวกตัวละครที่เป็นเป้าหมายในการจีบในโรงเรียนนี้มาบ้างแล้ว ก็เลยทำให้มั่นใจว่าโลกใบนี้นั้นเป็นโลกในเกมไม่มีผิดแน่ ฝนเริ่มจะตกหนักแล้วแฮะ สงสัยคงต้องใช้ทางลัดในการกลับหอแล้วล่ะ เด็กโรงเรียนเดียวกันกับเราอย่างนั้นเหรอ นี่เธอโดนแกล้งมาอย่างนั้นเหรอ นี่ถ้ายังนั่งอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ได้เป็นหวัดเอาหรอก ได้โปรดอย่ามายุ่งกับฉันเลยค่ะ พอดีฉันชอบที่จะนั่งตรงนี้นะคะ <sighs> เอ้า นี่ฉันให้ แล้วเธอก็ไม่จำเป็นต้องเอามาคืนหรอกนะ ถ้างั้นขอตัวก่อนล่ะ เอาจริงดิ ฉันว่าฉันก็พยายามแล้วนะ แต่ไม่ว่าฉันจะฝึกหนักสักแค่ไหน ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายก็ไม่เพิ่มขึ้นเลยสักนิด เอาเถอะช่วยไม่ได้แล้วนะ แต่ก็ตราบใดที่เรานั้นไม่ก่อปัญหาอะไร ขาดเรียนไปบ้าง แต่ก็ยังสามารถเรียนจบได้อยู่ หืม ใครมาเคาะประตูน่ะ เวลานี้คาบเรียนน่าจะยังไม่เลิกเลยนี่นา ครับครับ ใครครับ สวัสดีค่ะคุณแอด ฉันเอาของมาคืนนะคะ เอ๊ะ นี่เธอรู้ชื่อฉันได้ยังไงน่ะ จะว่าไปรู้กระทั่งห้องของฉันด้วยนี่นา ฉันเจอเจ้านี่ในแจ็คเก็ตที่คุณให้นะคะ ทีแรกฉันก็คิดว่าจะฝากผู้ดูแลเอาไว้ แต่เผอิญได้ยินมาว่าคุณยังอยู่ที่ห้อง ก็เลยเอามาคืนด้วยตัวเองนะคะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณนะ บ้าเอ้ย รู้สึกเหมือนอาการไข้มันกำลังจะแย่ลงเลย ฉันว่าเธอรีบกลับไปก่อนเถอะนะ ฉันคงรู้สึกไม่ดีแย่เลย ถ้าเธอต้องมาติดหวัดจากฉันน่ะ คือว่าโทษที ดูเหมือนว่าคุณจะไข้ขึ้นสินะคะ แค่นี้เอง มันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ดูเหมือนจะแย่แล้วนะคะ ถ้างั้นให้ฉันพาคุณกลับไปที่นอนดีกว่าไหม ตกลงไหมคะ อ่ะ อ่า พอจะมีพวกยาลดไข้หรืออะไรแบบนี้บ้างไหมคะ ไม่นะ คิดว่าไม่น่าจะมี เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นช่วยหลับตาหน่อยนะคะ ถ้ามันทำให้รู้สึกไม่ดี ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หืม ไอ้นี่มัน อาการเจ็บในลำคอ และความเหนื่อยล้าทางร่างกายกำลังทุเลาลง ดูเหมือนว่าไข้ของคุณจะลดลงแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนสิ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องตอบแทนอะไรเธอสักหน่อยนะ คำขอบคุณของคุณก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ เหมือนกับที่ฉันบอกไปเมื่อวานไง คุณโคค่ะ อือหือ ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ คุณได้ยินใช่ไหมคะ <laughs> คือฉันก็ว่าจะหาอะไรกินอยู่พอดีน่ะ ถ้าไม่ว่ายังไงมากินด้วยกันไหม ให้คนที่เพิ่งหายป่วยมาทำอะไรให้กินมันก็คงไม่ดีนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันทำให้เองค่ะ เอางั้นเหรอ อาหารเสร็จแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกปากหรือเปล่านะคะ ขอบคุณนะ โอ้โห ดูน่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้างั้นงับ อือหือ โอ้โห อย่างอร่อยอ่ะ นี่เธอเองก็กินด้วยกันสิ กินได้ด้วยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นไม่เกรงใจแล้วนะคะ งับ คือว่าเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้กินอะไรอุ่นๆแบบนี้มานานแล้วนะคะ จะว่าไปแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ ว่าเธอก็นั่งอยู่ในซอยด้านหลังด้วยสภาพแบบนั้นนี่นา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่านะ หืม เงียบจังแฮะ เธอหลับไปแล้วอย่างนั้นเหรอ <laughs> ดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วสินะ วันต่อมา อะ โอ้ย และผู้ชนะก็คือ แอช เลเบน ชนะติดต่อกัน3ครั้งเลยนี่นา เอาเรื่องเหมือนกันนะ ไงเอียน ฉันว่าใช้ตอนนี้น่ะ น่าจะฟอร์มดีที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยล่ะ ถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เถอะ แต่บอกตรงว่ายังช็อกอยู่ดีนะ เมื่อกี้ยังนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่เลย แต่อยู่ก็ลุกขึ้นมาจัดการคู่ต่อสู้อย่างง่ายดายซะงั้น <laughs> มันก็จริงแหละ เมื่อวานแค่ยืนยังแทบไม่ไหวเลย แต่ว่าวันนี้กลับตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า แต่ก็เพราะว่าเห็นเธอนั้นยังหลับอยู่ ก็เลยเขียนจดหมายแล้วก็วางกุญแจห้องเอาไว้ด้วย ก็ไม่อยากไปรบกวนเธอเท่าไหร่แล้วนะ ว่าแต่จะกินอะไรคิดไว้หรือยังน่ะ ฉันว่าฉันจะกินข้าวแกงกะหรี่หมูทอดน่ะ แล้วแอสล่ะ ฉันเหรอ น่าจะราเมงหัวหอมละมั้ง จะว่าไปเมื่อวานมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นด้วยล่ะ หืม ก็เจ้าชายอันเบิร์ตประกาศเรื่องงานมั่นหมายแล้วนะสิ เอ๋ เจ้าชายอันเบิร์ตเป็นเจ้าชายอันดับที่2ของประเทศนี้ แถมเขายังเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่จำเป็นต้องจีบภายในเกมนี้ด้วย แล้วฝ่ายหญิงล่ะ ถ้าจะไม่ผิดเห็นว่าชื่อเอลิส ลิงสตัสนะ หืม ใครกันละนั่น จำไม่เห็นได้เลยมีตัวละครชื่อแบบนี้อยู่ด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เธอเป็นลูกสาวของดายุกหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าน่ะ หืม ไม่หรอกไม่หรอก ก็มาจากตระกูลบารอนเนสเหมือนกับพวกเรานั่นแหละ นักเรียนในสถาบันแห่งนี้นั้นจะถูกแบ่งห้องเรียนออกมาตามลำดับชั้นยศขุนนางของพวกเขา และหลักสูตรการเรียนเองก็เช่นกัน ดังนั้นจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกเราจะได้เจอกันได้ น่าแปลกใจดีเหมือนกันนะ ที่คนในราชวงศ์จะสามารถหาจุดร่วมกับเธอได้ เล่นเอาฉันอยากลองไปดูสักหน่อยเลยล่ะ เห็นว่าถ้าเธอรับการมั่นหมายแล้ว เธอจะได้ย้ายไปเป็นขุนนางชั้นสูงด้วยแล้วนะ ส่วนตอนนี้ก็นั่นน่ะนะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ นี่อันเบิร์ต วันนี้ฉันทำแซนด์วิชมาด้วยล่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูซะหน่อยไหม ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอเป็นคนทำ ฉันอยากกินทั้งหมดนั่นแหละ นี่ ไอ้กล่องนั่นน่ะ ไม่ใช่ว่ามันขายอยู่ในโรงอาหารโรงเรียนเราอย่างนั้นหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นเซฟบ็อกซ์ราคาถูกที่สุดด้วยนะ นี่สินะที่เขาว่าว่าความรักทำให้คนตาบอดน่ะ ว่าแต่พวกเราจะนั่งกินไหนดีล่ะ นั่นสินะ ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ ดูเหมือนว่าเธอจะมาโรงเรียนได้ตามปกติสินะ นี่ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปขอนั่งโต๊ะเดียวกับเธอคนนั้นเป็นยังไง ก็ได้นะ ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว เฮ้ นี่ยายผู้หญิงหน้าโง่ ไม่ทราบว่าคนฐานะต่ำต้อยอย่างแกเนี่ย ยังไปเอาความกล้ามาจากไหนอีก ถึงกล้าเหยียบเข้ามาในสถาบันสูงส่งแห่งนี้อีกครั้งน่ะ ฮะ สงสัยไม่เข็ด สงสัยไม่เข็ด พวกนั้นมีตาอยู่ที่แขนเสื้อด้วยนี่นา มีแค่พวกเด็กนักเรียนชั้นสูงเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ประดับสัญลักษณ์ตาบนแขนเสื้อเครื่องแบบนักเรียนได้ ส่วนเด็กที่ชนชั้นต่ำลงมากว่านั้น ก็จะเรียกพวกเขาว่าผู้มีตา และในทางกลับกันนักเรียนจากชนชั้นสูงนั้นก็จะเรียกพวกนักเรียนจากชนชั้นล่างว่าพวกไร้ตาเช่นกัน นี่ยายแม่มดเจ้าเล่ห์คนอย่างแกน่ะควรจะรีบหายหัวไปได้แล้ว ยังจะมีหน้าโผล่มาอีก ฮีเฮ้ยยัง นิ่ง นิ่ง เมิน นี่แกกล้าดียังไงมาเมินคำพูดของฉันผู้นี้ ได้ ถ้างั้นฉันทำให้แกรู้ซึ้งเองว่าที่แห่งนี้น่ะ มันไม่มีที่ให้สำหรับคนอย่างแกอยู่หรอก น่ะ นี่แก รู้ตัวหรือเปล่านะว่ากำลังทำอะไรอยู่ฮะ นั่นสินะ ก็น่าจะกำลังปกป้องหญิงสาวที่กำลังโดนพวกชั้นต่ำรังแกอยู่ละมั้ง หน่อยแน่ไอ้สารเลว รับนี่ไปซะ โห ตกใจเลยนะเนี่ย ไม่ได้ตกใจที่มันกากนะ ตกใจที่ตัวเรารู้สึกคล่องแคล่วดีมากเลยแฮะ แต่ว่าตอนนี้ต้อง นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ มีใครสู้กันอย่างนั้นหรอ โห การต่อสู้ระหว่างคนที่มีตาคนไม่มีตาอย่างนั้นเหรอ นี่แอส นายทำเกินไปหน่อยหรือเปล่าน่ะ เอียน โทษทีนะ แต่ว่าฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ ยังไงตรงนี้ฝากด้วยนะ หา อ่ะ เอ๋ เฮ้ยเฮ้ย นี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังไงพรุ่งนี้นายต้องมาอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟังด้วยนะ คือว่ายังไงก็ช่วยวางฉันลงก่อนได้ไหมคะ หืม โทษทีนะ คือว่าถึงจะเพิ่งมาถามตอนนี้ก็เถอะ แต่ว่าทำไมคุณต้องทำเพื่อฉันขนาดนี้ด้วยล่ะคะ ก็แค่ เห็นแล้วมันรู้สึกว่าจะปล่อยเธอไว้คนเดียวแบบนั้นไม่ได้น่ะ อย่างนั้นเองเหรอคะ ใส่ชุดนักเรียนออกมาตอนกลางวันแบบนี้มันคงจะเด่นเกินไปแหละนะ ถ้ายังไงไปที่คฤหาสน์ของฉันก่อนไหม มันอยู่ใกล้ๆนี้เองน่ะ ได้ค่ะ ที่นี่แหละ ทำไมมันถึงกลายสภาพเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะคะ แล้วพวกคนรับใช้ไปไหนกันหมดเหรอคะ ก็แบบว่าปกติก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะ ที่นี่ฉันก็แค่แบบเอาไว้เก็บพวกของที่รวบรวมมาได้จากดันเจี้ยนเท่านั้นแหละ ว่าแต่อุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ไหนกันคะ หืม ทำไมเหรอ ยังจะมาถามอีกนะคะว่าทำไม ก็จะเอามาทำความสะอาดบ้านหลังนี้สิคะ ขืนปล่อยให้อยู่ในสถานที่แบบนี้นานๆ มีหวังได้เสียสุขภาพจนล้มป่วยกันพอดีค่ะ แต่ว่าปกติฉันก็พักอยู่ที่หอพักนะ แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดีมันไม่สามารถพักที่หอพักได้นะคะ นั่นมันก็ คิดว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดน่าจะถูกเก็บไว้ที่ห้องด้านหลังนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นพวกเราเริ่มทำความสะอาดกันเถอะค่ะ คือว่ามีแค่ผ้ากันเปื้อน มันจะโอเคจริงๆนะหรอ มีแค่ผ้ากันเปื้อนก็ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าฉันอยากจะรีบจัดการให้มันเสร็จเร็วๆนะคะ โอ้โห เละจัด แต่ว่าที่มันกลายสภาพเป็นอย่างนี้ จะโทษใครได้ล่ะนะ จะว่าไปทำไมเจ้าพวกผู้มีตาถึงได้ดูไม่ชอบใจเธอขนาดนั้นกันนะ ทั้งๆที่เธอเองก็มีตาเหมือนเจ้าพวกนั้นแท้ๆ อือหือ เห็นชั้นในของเธอชัดแจ๋วเลยแฮะ ต้องบอกเธอหรือเปล่านะ นี่เธอระวังอันตราย คือว่าขอบคุณมากจริงๆนะคะ ไม่หรอกเป็นเพราะฉันประมาทเองนั่นแหละ ว่าแต่เธอโอเคไหม คือว่าคุณเอาตัวเข้ามาช่วยฉันไว้ ฉันว่าคำถามนั้นฉันต้องเป็นคนถามหรือเปล่าคะ ฉันไม่เป็นอะไรหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะคอยดูอีกทีนะ ว่ามันพอจะมีอะไรที่น่าจะร่วงลงมาได้อีกไหมน่ะ ฉันก็จะทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่า คือคุณช่วยปล่อยฉันก่อนได้ไหมคะ อ่ะ คือว่าต้องขอโทษอีกครั้งด้วยจริงๆนะคะ ไม่หรอกไม่หรอก ก็บอกไปเลยนะว่าฉันประมาทเองน่ะ แล้วก็ คือมีอีกเรื่องนึงที่ต้องบอกด้วยน่ะ หืม คือว่า <laughs> ฉันเห็นชั้นในของเธอเมื่อกี้ด้วยล่ะ แล้วทำไมคุณไม่พูดตั้งแต่ก่อนหน้านี้ล่ะคะ โห ดูต่างไปจากตอนแรกเยอะเลยแฮะ หลังจากนี้ยังไงก็หมั่นทำความสะอาดเป็นประจำด้วยนะคะ ว่าแต่มื้อเย็นจะกินอะไรกันดีนะ ตั้งใจเปลี่ยนเรื่องหน้าตาเฉยเลยนะคะ <laughs> คือว่าฉันขอยืมใช้ห้องอาบน้ำหน่อยได้ไหมคะ มันก็ได้แหละ แต่ว่านี่มันเป็นบ้านของผู้ชายนะ จะไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรอ ตั้งแต่ที่คุณอุ้มฉันมาท่าเจ้าหญิงแบบนั้นแล้วยังจะมาแอบมองกางเกงในของฉันอีก ป่านนี้ฉันคงไม่คิดอะไรแล้วล่ะค่ะ ครับครับ ต้องขอโทษจริงๆนั่นแหละครับ <laughs> โทษทีค่ะ คือว่าฉันแค่อยากลองแกล้งคุณเล่นเฉยๆนะคะ ฉันไม่ได้คิดมากอะไรหรอกนะคะ อะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ น่ะนึกออกแล้ว เธอคนนี้ก็คือนางเอกของเกมนี้ ฟีเน่นี่นะ จะว่าไปแล้วถ้าพอมาลองคิดดูให้ดี ที่ฉันหายป่วยและยังฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วแบบนั้น สาเหตุก็น่าจะมาจากพลังศักดิ์สิทธิ์ของฟีเน่แน่ๆ และการที่เธอถูกผู้ชนชั้นสูงปฏิบัติตัวด้วยแบบนั้น ก็คงจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ด้วยอย่างนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าตอนนี้พลังศักดิ์สิทธิ์ก็กำลังโดนเข้าใจผิดว่าเป็นมนต์ดำอยู่อย่างนั้นสินะ <laughs> ตลกร้ายชะมัด ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าโลกที่ฉันอยู่ในตอนนี้ มันก็คือจุดเริ่มต้นของ route bad ending อะสิ ฉากจบแบบ bad ending ของเกมนี้นั้นค่อนข้างที่แตกต่างกับเกมอื่น ว่าแต่ว่าเราเดินทางมาจนถึงกลางเรื่องของฉากจบแบบ bad ending นี้แล้วหรือยังนะ ใน route นี้นั้นความจริงแล้วเครดิตเกมนั้นจะไม่ได้ขึ้นมาทันทีเมื่อเราไปถึงฉากจบนี้ แม้กระทั่งตอนที่เผลอหลงเข้ามาเส้นทางนี้ มันก็ยังไม่ขึ้นเหมือนกัน ตัวเรานั้นต้องอดทนต่อความเกลียดชัง การเหยียดหยามแล้วก็การถูกใส่ร้ายจากทุกตัวละครในเกม จนกว่าการเดินทางของเส้นทางนี้มันจะจบลง แค่คิดก็อนาถรอแล้วแฮะ และถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะลบหรือว่าหยุดความคืบหน้าของเกม เนื้อหาทักษะ skill ค่าสถานะ status item ต่างๆ ก็จะถูกลบไปด้วย นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าต่อให้เราจะมารู้อีกทีทีหลังว่ากำลังเข้าสู่ route นี้แล้วนั้น ก็ทำได้แค่ต้องเล่นต่อไปเท่านั้น และความหินของมันเลยก็คือ ไม่ว่าตอนที่เล่นผู้เล่นจะเลือกอย่างไร เครดิตก็ยังไม่ปรากฏขึ้นมาในทันที ต่อให้เผลอก้าวเข้าไปสู่เส้นทางแห่งฉากจบอันเลวร้ายนี้ ผู้เล่นก็ยังคงต้องทำได้แค่แบกรับความเกลียดชัง การถูกสาปแช่งและการถูกประณามจากทุกตัวละครในเกม จนกว่าเนื้อเรื่องถึงจุดสิ้นสุดแค่นั้นเอง และก็เพราะความเจ็บปวดที่ต้องคอยอดทนกับสิ่งเหล่านี้ เกมนี้ก็เลยถูกขนานนามว่าเป็นเกมแห่งโศกนาฏกรรมดีๆเลยล่ะ ตอนนี้เราน่าจะเดินทางมาจนถึงประมาณกลางเรื่องแล้วหรือเปล่านะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับการให้ยืมใช้ห้องอาบน้ำนะคะ ไม่ต้องคิดมากไปหรอกนะ ว่าแต่เธอคือฟีเน่สตาลใช่หรือเปล่าน่ะ ถ้างั้นหมายความว่าคุณรู้ตัวตนที่แท้จริงของฉันอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอคะ เอ๊ะ ก็นะ ฉันก็เคยได้ยินมาน่ะ ว่ามีเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกจัดให้เข้าเรียนในระดับ rank เดียวกันกับพวกชนชั้นสูง เพราะว่ามีพลังเวทมนต์อันน่าทึ่ง แม้ว่าในตอนนั้นฉันจะอยู่แค่ปีแรกก็ตาม แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ ฉันคิดว่าข่าวลือพวกนั้นก็คงจะหายไปแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางของ route bad ending แล้วนี่นา ถ้าเกิดว่าฉันพูดอะไรไม่ดีไป ก็ต้องขอโทษทีนะ <laughs> ไม่ต้องใส่ใจไปก็ได้ค่ะ ฉันต่างหากล่ะคะที่ควรจะเป็นฝ่ายเอ่ยคำขอโทษ ที่ฉันปิดบังชื่อจริงของตัวเองจากคุณนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันโอเคกับเรื่องนั้นนะ อือหือให้ตายสิ ฉันไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้เธอดูเศร้าหมองแบบนั้นเลยนะ คือยังไงก็เถอะ แต่ว่าเวลาก็ป่านนี้แล้วนี่นา ถ้ายังไงคืนนี้เธอพักที่นี่ดีไหม ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอรับน้ำใจคุณไว้ก็แล้วกันค่ะ เช้าวันต่อมา อรุณสวัสดิ์ฟีเน่ หืม ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ ที่ฉันปิดบังเรื่องตัวตนที่แท้จริงของฉัน ทำให้คุณนั้นต้องมาคอยลำบากกับฉัน แล้วก็คำขอต่างของฉันด้วย ขอโทษจริงๆนะคะ ที่ทำให้คุณต้องลำบากในหลายๆเรื่อง ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ นี่มันอะไรล่ะเนี่ย ให้ตายเถอะบ้าชะมัด ทำไมฉันถึงเดาไม่ได้กันนะ ว่าตัวเธอจะเลือกเส้นทางไหนต่อ กับสถานการณ์ที่เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่ปัจจุบันนี้ ตัวฉันนั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าแม้ต้องก้าวเดินต่อไปในฉากจบอันแสนจะเลวร้ายนี้ ฉันก็จะทำ ตัวเธอที่แสนจะจิตใจดีนั้น ต้องคอยโดนรังแกถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ตัวเธอนั้นต้องมาสูญเสียรอยยิ้มที่ตัวเธอพึงมีไป ซึ่งฉันไม่อยากจะเห็นมันอีกต่อไปแล้ว นี่คนมามุงอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ฉันยิ่งต้องรีบหาฟีเน่ให้เร็วที่สุดอยู่ ดูท่าว่าพวกสามัญชนจะไม่สามารถควบคุมการกระทำของตัวเองได้อย่างนั้นสินะ หืม นั่นมันฟีเน่กับพวกอัมเบริสนี่นา เจ้าพวกนั้นมันยูเจียนเกรม บุตรชายของนายพลประจำกองทัพผู้กล้าหาญถึงขนาดที่ว่าได้ฉายาว่าเป็นหอกไร้เทียมทานกันเลยทีเดียว ดีคอนอันเบิร์ต บุตรชายของจอมเวทประจำราชสำนัก แล้วก็ถือว่าเป็นจอมเวทอัจฉริยะด้วย แล้วก็เดวิดวินัส บุตรชายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แม้ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ แต่เจ้าตัวก็มีธุรกิจอยู่ในมือหลายอย่าง เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเรื่องการบริหารของแท้เลย พวกเขานั้นล้วนเป็นเป้าหมายที่ต้องคอยตามจีบในเกมเกมนี้ หนุ่มรูปงามทั้ง 4 ผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในสถาบันแห่งนี้ พ่อเทพบุตรจุฑาเทพทั้ง 4 เอ้ย ว่าแต่ว่า แล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงไปอยู่ตรงนั้นได้กันล่ะ เธอน่ะ คอยตามรังควานเอลิส แล้วก็ตั้งใจจะฆ่าพวกเราทั้งหมดด้วยเวทมนต์ดำอันแสนชั่วร้ายนั่นใช่ไหม คงปล่อยไว้ไม่ได้แล้วล่ะ แม่มดอย่างเธอ ฉันคงไม่สามารถยอมให้เรียนที่นี่ได้อีกต่อไปแล้ว ฉันยังไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ยังจะมีหน้ามาทำเป็นไขสืออีกเหรอยายแม่มด นอกจากเธอแล้วมันจะมีใครอีกล่ะ ที่จะมาขโมยของของเอลิสไปน่ะ คนที่หมิ่นเกียรติทำให้ชื่อเสียงคนอื่นต้องเสื่อมเสียเพราะความบันเทิงของตัวเองอย่างเธอนั่นน่ะ สถาบันแห่งนี้ไม่ต้องการ ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของฟีเน่หรอกค่ะ บางทีคนที่ผิดก็คงจะเป็นตัวของหม่อมฉันเองแหละค่ะ มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นไปได้หรอก คนที่จิตใจดีอย่างเธอ ที่ช่วยรักษาเราตั้งหลายครั้งหลายหน ไม่มีทางที่จะเป็นคนไม่ดีหรือคนผิดไปได้หรอกนะ เฮ้ยน้ำเน่าเว้ยไร้สาระน่าตลกสิ้นดี ดูเหมือนว่าในสถานการณ์แบบนี้ ฉันคงต้องทำอะไรสักหน่อยแล้วล่ะ นี่หยุดยืดเยื้อแล้วก็รีบๆสารภาพมาได้แล้ว ว่าเรื่องทั้งหมดเธอเป็นคนทำน่ะ หืม อะไรกันล่ะเนี่ย อยู่ๆฝนก็ตกลงมาเฉยเลย ให้ตายสิมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยแฮะ เอลิส ยังไงก็รีบเข้ามาหลบในอาคารเรียนก่อนเถอะ ฟีเน่ คุณแอช ตามฉันมาก่อน ฟีเน่ เอาจริงดิ นี่ฝนยังไม่หยุดตกอีกเหรอ ทำไมคุณถึงมาช่วยฉันกันล่ะคะ หืมคราวก่อนก็บอกไปแล้วนี่นา ว่าแค่รู้สึกว่าเห็นแล้วมันปล่อยเอาไว้ไม่ได้น่ะ แถมยังดูเหมือนว่าเธอกำลังจะพาตัวเองไปสู่ความพังพินาศอยู่ด้วยน่ะ ดูเป็นแบบนั้นอย่างนั้นหรอคะ ยังไงก็ตาม ตอนนี้พวกเรามาจัดการกับชุดเปียกๆพวกนี้กันก่อนเถอะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงไปหรอกค่ะ Blessing โอ้โห ทั้งเสื้อผ้าและผมที่เปียกอยู่ แห้งในพริบตาเดียวเลยแฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในความสามารถเวทมนต์ของเธอที่ฉันเคยได้ยินมาอย่างนั้นสินะ ใช่ค่ะ มันเป็นเวทศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพียงแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้ได้นะคะ ฉันเรียกมันว่า Blessing มันสามารถขจัดสิ่งสกปรกออกไปจากร่างกายได้นะคะ เรื่องเวทมนต์นี่น่ะ มันเกี่ยวข้องกับการที่เธอถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็เรื่องผู้หญิงที่ชื่อว่าเอลิสคนนั้นด้วยใช่หรือเปล่านะฉันรู้นะว่ามันอาจจะเป็นการถามที่มากเกินไปสักหน่อย แต่เพื่อจะแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ฉันอยากจะให้เธอช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ต้นให้ฉันฟังหน่อยน่ะ เข้าใจแล้วค่ะ มันออกจะยาวสักหน่อย ไม่เป็นไรสินะคะ เชิญว่ามาได้เลย ตั้งแต่ฉันจำความได้ ฉันก็มีพลังนี้มาอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือบาดแผลแค่ไหน ฉันก็สามารถใช้พลังนี้รักษามันให้หายในปริบทิ้งได้ในทันทีค่ะ พระแม่ฮิลที่เป็นคนเลี้ยงดูฉันมานั้น เคยบอกกับฉันไว้ว่า ฟังแม่นะฟีเน่ ลูกไม่จำเป็นต้องอยากรู้ว่าทำไมหรืออะไร แต่ว่าหลังจากนี้ต่อไปห้ามใช้พลังนี้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากแม่อีกนะ เข้าใจไหม ค่ะ พองั้นแล้วฉันก็จะใช้พลังนี้ก็ต่อเมื่อได้รับการอนุญาตจากพระแม่ฮิลแล้วเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็ใช้ไปกับการรักษาการบาดเจ็บสาหัสที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ด้วย potion นั่นก็เป็นเรื่องราวอันแสนสงบสุขของฉันในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ห่างไกล จนกระทั่งเมื่อ3 ปีที่แล้ว ฉันได้ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะเก็บสมุนไพร ฉันได้บังเอิญพบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส เดี๋ยวฉันจะช่วยรักษาให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะ และนั่นก็เป็นตอนที่ฉันได้เผลอฝ่าฝืนคำสั่งของพระแม่ฮิลดาเป็นครั้งแรก แม้ว่าคนคนนั้นเองก็จะดูประหลาดใจกับพลังของฉันมาก แต่เขาก็รู้สึกขอบคุณกับฉัน และพวกเราก็ได้พูดคุยอะไรกันหลาย ๆ อย่าง ฉันต้องขอบคุณเธอมากจริง ๆ เลยนะ ว่าแต่เธอช่วยบอกชื่อของเธอให้ฉันรู้หน่อยได้ไหมน่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว หืมทำเอาฉันรู้สึกสนใจยิ่งกว่าเดิมอีกนะเนี่ย เขาพูดแบบนั้นแล้วก็ลงเข่าไปค่ะ หลังจากนั้น1 ปีให้หลังต่อมา ภายใต้คำสั่งพิเศษ อนุญาตให้คุณฟีเน่สเตาได้เข้าเรียนในโรงเรียนหลวงได้ ในตอนนั้นฉันเชื่อว่าฉันนั้นจะสามารถช่วยเหลือผู้คนให้มากขึ้นได้ด้วยพลังนี้ ฉันก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนที่สถาบันแห่งนี้ค่ะ ค่ะ ฉันจะเข้าเรียนที่สถาบันแห่งนี้ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามสถาบันแห่งนี้นั้นรับเฉพาะขุนนางเท่านั้น ในฐานะที่ฉันเป็นสามัญชน ฉันก็เลยถูกมองด้วยสายตาที่มองกันราวกับว่าเป็นตัวประหลาด เอลิสนั้นเป็นเพียงคนเดียวที่เข้ามาพูดคุยกับฉันค่ะ ไง สวัสดีค่ะ คุณฟีเน่ ฉันชื่อว่าเอลิสนะคะ ยังไงพวกเราก็มาทำความรู้จักกันเถอะค่ะ และฉันนั้นก็ได้กลายเป็นเพื่อนกับเธออย่างรวดเร็ว รวดเร็วจนถึงจุดที่ว่าฉันนั้นได้เผลอเปิดใจพูดเรื่องเกี่ยวกับพลังของฉันไปค่ะ คือว่าจริงๆแล้วฉันนะคะ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ดูเหมือนว่าเอลิสนั้นจะดูสนใจในหลาย ๆ การกระทำของฉันอยู่ตลอดเลยค่ะ วันนี้ฉันว่าจะเรียนวิชานี้นะคะ เอ๊ะ ฉันก็ว่าจะไปเรียนวิชานี้เหมือนกัน คิดว่ามันจะดีไหมนะ พอมารู้ตัวอีกที ก็ดูเหมือนว่าตัวฉันนั้นจะใช้ชีวิตไปกับทุกการตัดสินใจของเอลิสไปแล้วค่ะ นี่พวกเราไปเดินเล่นชมร้านค้าในเมืองกันไหม เอาสิ ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยค่ะ ว่าลับหลังฉันแล้วจะมีเรื่องอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น คือว่าฉันกำลังโดนฟีเน่ข่มขู่ด้วยเวทมนต์ดำอยู่นะคะ จริงเหรอคะ แย่จริงๆเลย พวกสามัญชนก็เป็นแบบนี้กันนั่นแหละค่ะ และเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่เริ่มปล่อยข่าวลือที่ไม่มีมูลเกี่ยวกับฉัน เธอยังเริ่มใช้ยารักษาอย่างฟุ่มเฟือย เพื่อใช้ในการสมานบาดแผลและการบาดเจ็บของเจ้าชายและเพื่อนพ้องของเขา ทั้งๆที่เรื่องแบบนั้นฉันสามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าพอฉันรู้ตัวอีกที ฉันก็ถูกดึงเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ซะแล้วค่ะ แล้วมันก็สายเกินไปกว่าจะทำอะไรได้แล้วด้วยยายแม่มดหนังสารเลว และจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลยก็คือ ในระหว่างการฝึกซ้อมต่อสู้นั้น ฉันได้เวทป้องกันให้คนอื่นๆค่ะ มันเป็นพรคุ้มครองที่จะช่วยให้เหล่าเพื่อนๆที่ไม่เคยต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนั้น มันจะช่วยได้อย่างมากเลยค่ะ นี่เมื่อกี้แกคิดจะทำอะไรกับพวกเราน่ะ เวทป้องกันพรคุ้มครองอย่างนั้นเหรอ แกคงคิดจะใช้มันตั้งใจเพื่อฆ่าพวกเราอย่างนั้นสินะเฮ้ยขนลุกน่าขยะแขยงว่ะอย่าได้คิดลิอาจมาใช้พลังที่แสนจะน่ารังเกียจแบบนั้น ต่อหน้าพวกเราอีกเป็นอันขาดนะ และหลังจากนั้นไม่นาน ว่าแล้วเชียวแกนี่มันแม่มดจริงๆด้วยเฮ้ยดูท่าว่าฉันคงจะปล่อยเรื่องแบบนี้เอาไว้ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ฉันจะต้องไล่แกออกจากสถาบันนี้ให้ได้ คือไม่ใช่นะคะ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยจริงๆ ก็ถ้ายังคิดจะโกหกหน้าด้านแบบนั้นอยู่อีกแล้วก็ ฉันก็คงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากกำจัดปัญหาที่ต้นตอในการถอนรากถอนโคนสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่บังอาจเลี้ยงแม่มดอย่างแกมาน่ะ ฉันจะยุบมันทิ้งไปเลย คือว่าเดี๋ยวได้โปรดฟังกันก่อนสิคะ ไม่มีใครคิดที่จะรับฟังคำแก้ตัวใดๆของฉันเลย สิ่งที่ทุกคนทำก็มีเพียงแค่พยายามกดดันฉันออกจากสถาบันแห่งนี้ไปก็เท่านั้น ฉันเดินเตร็ดเตร่เสียใจไปเรื่อย พอรู้ตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนั้นกำลังมานั่งร้องไห้อยู่ในตรอกตรอกหนึ่งในเมืองหลวงซะแล้วค่ะ และในตอนนั้นเอง นี่มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ เดี๋ยวก็เป็นหวัดเอาหรอก ที่นั่นก็เป็นคุณเองที่มาเรียกมาสนใจฉันค่ะ ที่แท้เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้เองสินะ ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์เล่าให้ฉันฟังน่ะ สรุปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเหมือนกันในเกมเป๊ะๆเลย พระแม่ฮิลพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของนักบุญหญิง ผู้ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นคู่ต่อสู้กับจอมมาร คนที่เธอช่วยไว้บนภูเขาตอนนั้น ก็คงจะเป็นองค์รัชทายาท ทุกๆอย่างเริ่มตั้งแต่ตอนเหตุการณ์นั้นจนกระทั่งถึงเข้าเรียนที่สถาบันแห่งนี้ ทุกอย่างดำเนินไปตามเนื้อเรื่องตามหลักการของเกมแบบเป๊ะๆ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า เอลิสในเกมเกมนี้นั้นมันจะเริ่มต้นจริงๆ ก็หลังจากตอนที่ฟีเน่นั้นได้ใช้เวทรักษาการบาดเจ็บให้คนหลายๆคนนั้นดีขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้คนหลายๆคนนั้นต่างให้การสนใจในตัวเธอ เดาไม่ยากเลย ฉันคิดว่าเอลิสนั้นคงจะพยายามควบคุมฟีเน่ไปพร้อมกับการพากตำแหน่งของเธอ โดยการกระทำของเอลิสนั้นก็คงจะพยายามเลียนแบบเวทรักษาของฟีเน่นั่นเอง ซึ่งเรื่องที่เพิ่งพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้นั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้น เว้นเสียแต่ก็คุณเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วก็เท่านั้นเอง สรุปสั้นๆเลยก็คือ มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เธอนั้นก็จะเป็นผู้กลับชาติมาเกิดใหม่เหมือนกับฉันด้วย คือว่าต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะ ที่คุณอุตส่าห์ช่วยฉันเอาไว้ตั้งหลายครั้งนะคะ แต่ว่าฉันไม่อยากให้คุณต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันมากไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ เธอโอเคแล้วอย่างนั้นเหรอ ที่จะต้องยอมแพ้กับเอลิสแล้วก็เจ้าพวกนั้นน่ะ จริงน่ะเหรอ ก็คือสะดวกใจที่จะวิ่งหนีอย่างน่าสมเพชไปพร้อมกับกระดิกหางแบบนั้นน่ะเหรอ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกันล่ะคะ แต่ไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่มีทางพิสูจน์ตัวเองได้อยู่แล้วนี่นา พูดไปใครเขาก็ไม่เชื่อ ไม่สิอย่าว่าแต่พูดเลย จะฟังกันยังไม่มีใครฟังกันเลยสักนิด มันยังคงมีไฟในการต่อสู้หลงเหลืออยู่ในตัวเธอใช่ไหม เอ๊ะ ของกล้วยๆน่ะ ถ้ามันยังพอจะหลงเหลือแรงไฟในการต่อสู้อยู่ในตัวเธออยู่บ้าง ฉันจะทำให้เธอมั่นใจเลยว่าจะสามารถเอาชนะเจ้าพวกนั้นได้อย่างแน่นอนเอง